กูไม่ให้มา ทำไม หรือมึงจะปาดกู กูจะรอฆ่ามึง
ไปก่อน
ฆาตกรจะฆ่ามันเนอะ
กูว่าแล้ว
เฮ้ยกูมี เป็น
ไม่มีนะ
กล่องละ 1,000 เมื่อวานกูไปสุ่ม
แต่แล้ว
เจอฆาตกร
ปุ่มยา เต้
เป็นไงมึง จะดีมึงไม่ใช่เหรอ คน ปึ้งวิ่งไล่ตูดมึง
อะไรใหญ่
เขาวิ่งตามคนที่
เดิน
ไม่โดนไล่ ก่อน ตอนนี้จะไปอยู่ห้องน้ำชายได้ เขาห้องน้ำชายแล้วไม่คุณเขาไม่คนปาดคุณ
เจอแล้ว
ปาดกันดิ
ไปดู
เขาหาไม่เจอน่ะเขาได้ยินเสียงปาด มันเสียงทางก่อน เดินไปดู มีในห้องนี้ไหม
ไป
มีคน
นี้ไม่มีห้องนี้ไม่มี
เจอเขาไม่เข้ามา
ไม่มี
ตังมีตัง
เอ้ามันกูไม่เก็บวันนั้น คน จบคน นี่ไงจบคน เอ้ย
เดินตาม
มันกูเล่าให้
ฮึบ
นี่มันเป็น imposter
ฮึบ
กูยังหน้าตาเฉยเก็บเหรียญ
แตก with number one number four เลือก ชนะเฉย โดนกูยิงเนี่ย
อันเดียวแบบ นี่กูไม่เอาเลย
เฮ้ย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  กูจะไปยิงมึงเลย กูรู้แหละว่ามึงเป็น ไปยิงมึง เดินหาก่อนค่อยยิง
มีโอกาสมันได้เป็นอยู่บ่แค่13%
ฮะโอกาสมึงตั้ง 13%กูว่าใช่ เฮ้ยเจอศพคนแล้วเฮีย จะต้องรีบยิงไอ้วิทย์นะ ไม่งั้นฆาตกรจะระเบิด เออวิทย์เขาลืมบอกไปถ้านายอำเภอยิงศพจะตายด้วย
เดี๋ยว
มึงยิงกูแล้วกับมึงตายกูตามหลังมึงอยู่
บอก
มึงยิงกูแล้วกับมึงตาย
บอก แล้วกู ไม่อยากยิงเลย
เพราะกูได้เป็นคนดี ให้ฆ่า เอ้า เป็นนายอำเภอเนี่ย อะไรสามสิบ
นายอำเภอ
ก็เหลี่ยมเลยนะนายอำเภอถือมีด
วิกูเจอปืนนายอำเภอ แต่ ยังไงดี กูเจอ
อืม
ก้อนปาด ดูคน เอาคน ไหน เอามาดูกัน ของมันก็โกงขนาดนี้ เราจะแลกอะไรกันดีเอามาดูกันดิ มันดูมีปืนเยอะ
นี่ คน
มันยืนกันอยู่
เหลืออีกสองก้อน โอ้โหไปเว้ย
ตอนนี้กูไล่ตามมัน
โอ้โหเพื่อน
เหลือกูอีกบอก
วิท
อ้าวมันเล่นดีๆมันได้นะ แต่จะมีนะไม่ใช่
เออ
กูเวลอะไรวะกูเวล52โอ้54แล้ว
ขอเพียง51
กูเวลเยอะกว่ามึง
ไป
รู้ป่ะ ออกแค่ไม่เลยก็ได้
แต่
อืมดู
โคตรเก่ง รู้ว่าไหม
อืม
รีบเดินเก็บหินก่อน ถ้าเราไม่เจอ กูยิงคนตาย ง่าย
ไม่ได้ ยิงเม็ดไม่ออก
ไหนมึงลองกดดู
ก็ยิงออก ไม่แต่ยิงมันไม่ตาย ถ้ายิงไม่โดน ต้องเหลือใครอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะ ผมว่า 60แล้ว
เวลหก เวล60
60แล้ว
มีตังค์เท่าไหร่
ตังเดียวเดียว
กดตรงร้าน
1,000
เอ็งไม่เก็บตังค์ซื้อ
อันนี้
วิทย์ถ้าเอ็งตายแล้วบอกเขาด้วยนะเขาจะไปปิดเกม
โอ้
ได้นะค่อยซึ่นยาย
ก้อนที่ก้อนอยู่หลังเอง นี่ไง เอ้าก้อนหน้าเอง เอ้า เอ้าติดมันไม่ได้ถือมีดเลยเนาะ
มันโยนได้ ถ้ากูเป็นนายอำเภอยิงไอ้นี่มาแหละ
เอ้าชนะ
ตอนแรกมันยิงตาย นี่มันฆ่าคนเป็น ด้วยเวทปุ่มตัวที
โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน